สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้สาวญ้อบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะเอ่อ <laughs> บ่รู้สิกินหยังก็เลยต้มมาม่าสองห่อจ้ะพี่น้องควิกต้มยำกุ้งนะจ๊ะนี่จ้ะพี่น้องสาวญ้อให้เบิ่งสองห่อคุณพี่น้อง มาเด้อมากินกับสาวญ้อเด้อจ้ะ <laughs> จ้าก่อนสาวญ้อสิกิน ต้มมาม่าสาวญ้อก็ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่พี่น้องเข้ามารับชมช่องสาวญ้อเนาะจอสาวญ้อก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้าขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> เป็นเมนูที่รวดเร็วทันใจ อิ่มและก็อร่อยมากเลยพี่น้อง <laughs> เป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บหลายจ้ะ เมนูคิดบ่ออกก็ต้มมาม่าเนี่ยพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นต้มมาม่า เห็นอยู่บ่จ้ะพี่น้อง <laughs> มาจ้ามากินกับสาวญ้อ ต้มยำกุ้ง ของแซ่บเอ่อของหยังก็ของควิก <laughs> อืมฮ้อนๆนะพี่น้องสองห่อคุณ เป่าก่อน <laughs> บ่รู้จะกินหยัง ลางเที่ยก็มีโมเมนต์คืออยากกินต้มมาม่าพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บต้มมาม่าพี่น้อง <laughs> สาวญ้อ แม่นบ่พี่น้องต้มมาม่า กินยามใดก็แซ่บ อยากเข้าต้มสองห่อเลยจ้ะ ใจก็มาอัดคลิปมาทักทายพี่น้องนำนี่ละจ้ะ <laughs> กินมาม่ามาสวนสาวญ้อสวนมากินมาม่านำสาวญ้อ มันนี่เป็นอย่างนอกคือเว้าลบไปลบมาสาวญ้อแปลกๆ <laughs> สมองไม่ค่อยทำงานจ้ะมื้อนี้ <laughs> ว่าจะใส่ซีฟู้ดนำกระยามุมเมยพี่น้องเพราะว่า มาม่ามันสองห่อแล้ว <laughs> จะได้กินบุ้มเมยจ้ะ มีซีฟู้ดแช่แข็ง มันตู้เย็นอยู่ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ไข่พุ่นเนาะ มาม่าสาวย้อสิมักรสต้มยำพี่น้อง สาวย้อมากินเปรี้ยวจ้ะ ถ้าหมูสับก็กินได้อยู่ แต่ว่าของมากก็คือต้มยำมากกว่า กินคำใหญ่เมื่อไหวพี่น้องเลยหิวข้าว <laughs> ผู้ดีอิ่มพี่น้อง ผู้ดีอิ่มจ้ะ เปลี่ยนสูตรก่อนจ้ะหมดนะ ที่บอกว่าสาวย้อบ่ค่อยถนัดบ่วงยาว สาวย้อถนัดบ่วงสั้นพี่น้อง บ่วงยาวมันยังเวลาสู้มันยังไหลออก อืม เป็นเมนูที่แซ่บอีกเมนูนึงจ้ะพี่น้อง แซ่บจนสูดน้ำ สูดน้ำเฮี้ยนนะ <laughs> เอาละพี่น้องหมดละ <coughs> หมดละจ้ะ มาไวไปไวมาทักทายชวนพี่น้องมากินมาม่ากับสาวน้อง ก็ใครจ้ะ น้ำมาม่าไหลลงคอไวโพด <laughs> จ้าพี่น้องคลิปนี้สาวญ้อกาเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าคลิปหน้าสาวญ้อยังมาทักทายใหม่มาส่วนพี่น้องกินอย่างกะ รอชมต่อไปจ้า <laughs> คลิปนี้เป็นเมนูง่ายๆกินง่ายๆคลิปหน้ายังพอกันใหม่เนาะจ้าพี่น้องขอบคุณได้หลายเด้อที่มานั่งเบิ่งสาวญ้อกินมาม่าจ้า <laughs> คลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย